วิวัชชันตุสัพพะโรโค
ขอโอกาสเรียนเชิญท่านทั้งหลายนะครับได้ประจำที่หน้าอาจ
ทุกท่านพนมมือ
ชามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธัง
ยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคามิ
อะทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทาทิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทามิ
อะทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะ
นั่นแหละ
ทุกท่านเลยนะครับ
เราไปกันเลยโยมทุกคน สองคนสามคนต่อชุดหนึ่งก็ได้
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สังโฆ อิมัง สัปปริวารัง กฐินะ จะอิมินา ทุเสนะ ผ้ากฐินจีวร กับทั้งบริวารนี้ แด่พระสงฆ์ กับทั้งบริวารนี้ ของข้าพเจ้ายกมือชูไว้แล้วนะ ครับตรงไหนที่ยังมีคนยกมืออยู่ก็เดินเข้าไปหาด้วยนะครับ
ยากที่จะได้แค่สองสามวัดก็ไม่ไหวแล้ว แต่วันนี้นายอำเภอ ต่อทั้งญาติโยม ญาติโยมท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้ง พอๆกับโคราช เพราะฉะนั้นญาติโยมหมื่นล้านแสนล้านไม่ยากไปจนเลย มีอายุว่ายืนแน่ก็มีแต่ความสุข ทายุโกมภวะอภิวาทนาสิเต อาปฏิวานากิโนยาตตินรัตนา เตชะสาธุขโลกพยาวัญญาปิวิ สันตุอาเสสโตชยเสติคานา
ไม่หมดยังมียอดสมทบมาเรื่อยๆสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่งนะครับสมทบมา
ทันที
เก้าพัน บาทจากจังหวัดสุรินทร์นอกจากนั้นผู้แทนมาอยู่กันครบถ้วนนะครับก็มาร่วมบุญกับพี่น้องของเรา เยาวชน เยาวชนนะครับเราจัดเป็นโต๊ะจีนเอาไว้ลูกเข้าที่โต๊ะจีนเลยนะครับเข้าที่โต๊ะจีนเอาทางสสรังสิกร